ก็ตอนนี้นะคะวันนี้ออกมาก็แดดร่มบ้างแดดออกบ้างนะคะ เพราะว่าท้องฟ้าไม่ได้โปร่งใสมากก็ มาพูดคุยกันต่อค่ะ ก็พาชื่นชมธรรมชาติรอบๆของหน้าฤดูใบไม้ผลิไปด้วยนะคะ ดอกไม้ต่างๆนะคะ แล้วก็ทัศนียภาพรอบๆนะคะ แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายค่ะ
ค่ะยุ้ยก็ไปอ่านในเว็บไซต์ของที่สวีเดนนะคะที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะคะ ดอท เอส อี ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพและร่างกายนะคะ เขาก็บอกแนะนำว่าเราที่ควรที่จะออกกำลังกายนะคะ เราหรือเดินหรือเคลื่อนไหวร่างกายอะไรเนี้ยค่ะ เพื่อ สักวันละอย่างน้อย สามสิบ นาทีนะคะ มันก็จะดีสุขภาพมากๆ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาที่จะออกไปเดินเล่นนะคะ ก็ อาจจะทำท่ากายบริหารนะคะ อยู่ที่บ้านหรือว่า ทำท่าอย่างเช่นท่าฤาษีดัดตนนะคะ ดูจากวิดีโอใน YouTube โยคะง่ายๆนะคะ หรือว่า เคลื่อนไหวร่างกายนะคะ สำหรับคนที่ทำงานในออฟฟิศนะคะ ที่ต้องนั่งเก้าอี้ทำงานทั้งวัน แปดชั่วโมงนี้ก็ถ้าทำได้ก็จะดีมากค่ะ มันก็จะช่วยให้เราผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้เราหายปวดเมื่อย แล้วก็นอนหลับสบาย เมื่อเรานอนหลับสบายค่ะนะคะ ก็แน่นอนว่าตื่นเช้ามาเราก็จะสดชื่นนะคะ มีกำลังกายและกำลังใจที่จะทำงานได้ต่อไปนะคะ แล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ก็สำหรับคนที่มีเวลานะคะ ก็ออกมาเดินเล่น คนที่มีลูกก็อาจจะแบบ เอ่อ เข็นรถ เข็นลูกมาแล้วก็เดินเล่นกันนะคะ ชมนกชมไม้เพื่อรับอากาศสดชื่นค่ะ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาก็ออกกำลังกายอาจจะตอนเย็นก่อนช่วงที่จะนอนนะคะ อย่างยุ้ยก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็จะดูท่ากายบริหาร
ก็ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมยุ้ยทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมา เหตุผลก็เพราะว่ายุ้ยมาอยู่สวีเดนสมัยแรกๆนะคะ เราก็ ยังมีชีวิตความเป็นอยู่ในแบบเหมือนคน ไทยปกติอะค่ะ ก็มาก็มาทำงานแล้วก็ ไม่ค่อยได้ออกไปเดินเล่นหรือออกกำลังกายเท่าไหร่ก็นั่งทำงานนะคะ ก็ ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีปัญหาที่หลังนะคะ ค่ะสำหรับยุ้ยเองนะคะ ก็ต้องทำงานทุกวันนะคะ ไม่มีเวลาที่จะออกมาเดินออกกำลังกายนะคะ เพราะกลับบ้านมาก็มืดแล้ว แล้วก็ไปทำงานแต่เช้าค่ะ วิธีการดูแลร่างกายของยุ้ยก็คือตอนเย็นนะคะ กลับจากทำงาน ทำกิจธุระของตัวเองเรียบร้อยแล้วก่อนนอนนะคะราวๆสามสิบนาทียุ้ยก็จะออกกำลังกายนะคะ อาจจะเป็นท่าโยคะท่าฤาษีดัดตนอะไรพวกนี้นะคะ หรือวิดีโอที่ยุ้ยเคย ลงแนะนำไปก่อนก็คือขยับกายสบายชีวิตวิถีพุทธนะคะ ก็ทำ ไอ้ตรงนั้นนะคะ ก็ได้ขยับ เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็ได้ทำสมาธิไปในตัวด้วยนะคะ ก็ช่วยให้ หาย ผ่อนคลายนะคะ หายปวดเมื่อย แล้วก็นอนหลับสบายค่ะ แล้วก็ตื่นมาก็รู้สึกสดชื่นนะคะ มี ก็มีกำลังกายกำลังใจที่จะ ทำงานต่อไปได้ดีค่ะ ถ้าวันไหนไม่ได้ทำก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยสดชื่นเหนื่อยนิดเหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็พยายามทำทุกวัน แล้วบางทีเหนื่อยมากก็กลายเป็นว่าวันเว้นวันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ที่อ่านมาเขาก็บอกว่าการเคลื่อนไหวต่างๆของร่างกายดี ดีทุกอย่างค่ะ ก็อะไรก็ได้ แล้วก็ใน วันธรรมดาค่ะจันทร์ถึงศุกร์ยุ้ยก็อาศัยที่จะทำกายบริหารต่างๆนะคะ ก็ดูมาจากใน YouTube อะค่ะ ก็ดูว่าเรามีปัญหาส่วนไหนนะคะ ส่วนหลังส่วนแขนอะไรนี้ก็ดูจำท่าพวกนั้นมานะคะ เราก็ทำก่อนนอนเป็นท่าฤาษีดัดตนท่าโยคะ ท่าที่ดูมาจากวิดีโอที่ชื่อว่าขยับกายสบายวิถี สบายชีวีวิถีพุทธนะคะ ก็ทำท่านู้นท่านี้นะคะ จำท่าไหนก็ได้ก็ทำไปอะค่ะ แล้วก็ส่วนวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะคะ หรือว่าวันไหนที่เลิกทำงานเร็วๆแล้วแดดดีๆนะคะ ก็จะออกมาเดินเล่นกับแฟนค่ะ ก็อาทิตย์ละครั้งสองครั้งแล้วแต่โอกาสแล้วแต่สภาพอากาศค่ะ
ก็การออกกำลังกายการเคลื่อนไหว ร่างกายนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องว่าวิ่งหรือว่าไปยิมนะคะ กิจกรรมอื่นๆเขาก็รวมว่าเป็นการ ที่เราได้ออกกำลังกายเช่นกันค่ะ เช่นออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านกับลูกๆนะคะ อย่างเช่นเดี๋ยวก็จะหน้าร้อนแล้วที่ต่างๆก็มีกิจกรรมมากมาย เช่นอาจจะไปหมู่บ้านไวกิ้งนะคะ เดินชมนู่นชมนี่นะคะกับครอบครัวหรือกับเพื่อนฝูงนะคะ เขาก็นับได้ว่าเป็นการออกกำลังกายเหมือนกันนะคะ อย่าง อ่า อีกหน้าหนึ่งก็คือการ ในหน้าฤดู เห็ดนะคะ แล้วก็ออกไปเก็บเห็ดเดินเล่นในป่านะคะ ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่เราจะได้ ออกกำลังกายนะคะ อะไรก็ได้ค่ะที่เราชอบทำอาจจะออกไปปิกนิกไปเดินเล่นชมสวนนะคะ ในสวนพฤกษศาสตร์นะคะ Botanical Garden นะคะ หรือว่าอาจจะมี จัดปิ้งย่างกับเพื่อนฝูงนะคะ แล้วก็ เดินเล่นในป่าอะไรแบบนี้ก็นับได้เช่นกันนะคะ หรือไม่ว่าเราอาจจะนั่งทำงานอยู่นะคะ แล้วก็พักสักนิดนึง นั่งแกว่งแขนแกว่งขานะคะ ซึ่งในสมัยนี้นะคะ ก็มีวิดีโอนะคะ แนะนำมากมายใน YouTube นะคะ การออกกำลังกายในที่ทำงาน การออกกำลังกายที่บ้าน การออกกำลังกายด้วยวิธีต่างๆนะคะ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องขยันแล้วก็ใส่ใจสุขภาพของตัวเองนิดนึงนะคะ วันละนิดละน้อยก็ยังดีนะคะ แล้วก็ที่ยุ้ยอ่านมาในเว็บไซต์นะคะ เขาก็บอกว่าเราอาจจะด้วยกันว่าไม่ใช้ ลิฟต์นะคะ หรือใช้บันไดเลื่อนก็ไม่ใช้บันไดเลื่อนนะคะ ก็หันไปเดินขึ้นบันไดแทน หรือว่าอาจจะลงจากรถเมล์หรือรถไฟนะคะ ก่อนที่จะถึงป้ายของเราจริงๆนะคะ เราก็เดินกลับไปบ้านค่ะ หรือไม่ก็ชวนลูกนะคะ เดินไปโรงเรียน เพราะว่าปกติแล้วบ้านกับโรงเรียนก็ไม่ค่อยไกลกันเท่าไหร่นะคะ ก็เดินไปหรือไม่ก็ให้เด็กปั่นจักรยานคันเล็กๆนะคะ แล้วก็เดินตามไปค่ะ เป็นการออกกำลังกายได้อย่างหนึ่งนะคะ ก็มีหลายรูปแบบมากค่ะ ก็ที่ทำ วิดีโอ อันนี้ขึ้นมานะคะ ก็เพื่ออยากจะแนะนำแล้วก็ให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าอยู่สวีเดนนะคะ ก็เป็นประเทศที่อากาศเย็นนะคะ หลาย แล้วก็ยุ้ยก็เห็นว่าหลายคนนะคะ คนไทยที่รู้จักนะคะ ก็มีปัญหาสุขภาพร่างกาย เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของการออกกำลังกายกันเท่าไหร่นะคะ แล้วตอนที่เรามาอยู่ใหม่ๆ เราอาจจะ ไม่ รู้สึกหรือไม่ได้รับผลกระทบนะคะ แต่พออายุมากไปนะคะ ก็เห็นว่าหลายคนมีปัญหาปวดขาลุกนั่งลำบากอะไรอย่างนี้ก็เป็นมันเป็นไปตามวัยค่ะ แต่ว่า ถ้าเราดูแลสุขภาพร่างกายออกกำลังกายอยู่เรื่อยๆนะคะ อาการพวกนี้มันก็อาจจะมาช้าหน่อย แล้วก็ไม่ต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมานมากอาจจะกล่าวได้ว่ายุ้ยอาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่งของคนไทย
แล้วก็
หรือยังไงก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าก็โดยปกติเราก็ชอบเล่นกีฬาค่ะ แต่ว่าพอมาอยู่ที่นี่ก็ไม่ค่อยมีเพื่อนออกไปอะไรก็จะอยู่บ้านแล้วทำงานนั่งเก้าหน้าเก้าอี้ เอ่อนั่งเก้าอี้หน้าคอมนานๆนะคะ ต่อมายุ้ยก็มีปัญหาที่หลัง นะคะ แล้วก็เป็นเพราะว่าไม่ค่อยได้เดินออกไป ออกกำลังกายค่ะ เพราะอะไรมันหนาว ไม่ค่อยอยากออกไปอะไรแบบนี้ แต่ก็เห็นว่าเออคนสวีเดนก็ต่อให้หิมะ ตกหรือยังไงหรืออากาศเย็นนี้ แต่ว่าพอ ถ้าเขามีเวลาว่างเขาก็ยังออกไปเดินเล่นกันนะคะ ก็เพิ่งมารู้ทีหลังตอนที่ ตัวเองมีปัญหาแล้วก็พยายามจะศึกษาหาวิธีนะคะ เพื่อ ลดความเจ็บปวดนะคะบรรเทาอาการ ก็หวังว่าวิดีโอชุดนี้นะคะ จะเป็นสาระประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ ก็ที่จะหันมาเริ่มดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเอง ต่อไปนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเจ็บปวดทรมาน กับอาการต่างๆที่จะตามมาภายหลังนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ จาก Yui in Lund นะคะ สวัสดีค่ะ